สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็พบกับหมวยหมวยในรายการกินตีหนีนอนนะคะ ก็วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเปิดประสบการณ์ใหม่นะคะ คือเราจะไปร่องเรือตกปลาในทะเลอันดามันนะคะ ที่จังหวัดระนองนะคะ เราจะไปขึ้นเรือที่จังหวัดระนองนะคะ ชื่อเรือแกรนอันดามันนะคะ ซึ่งทริปนี้เนี่ยเราก็จะเอ่ออยู่ในเรือประมาณสี่คืนห้าวัน ก็ลงเรือวันที่สองถึงวันที่หกนะคะ แล้ววันนี้ก็วันที่หนึ่งตุลาคม เราก็เลยตัดสินใจว่านานๆจะไปเที่ยวใต้ทีนึง เราก็เลยตัดสินใจขับรถไปนะคะ ซึ่งจุดมุ่งหมายวันนี้คือเราจะไปพักที่เอ่อชุมพรก่อนนะคะ ไปหาที่พักที่ชุมพรแล้วก็ระหว่างทางที่ไปเนี่ย เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปแวะทาน เอ่ออาหารอร่อยๆทางใต้นะคะ แล้วเดี๋ยวแนะนำเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ขอขับรถก่อนนะคะ ค่ะเพื่อนๆ แล้วตอนนี้เราก็เดินทางมาครึ่งทางได้แล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์นะคะ ขณะนี้เป็นเวลา บ่ายสองครึ่งนะคะ ซึ่งเราออกจากกรุงเทพมาก็ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ ก็ค่อนข้างทำเวลาได้ดี ซึ่งเราก็ได้แวะรับประทานอาหารเรียบร้อย ซื้อกาแฟเข้าห้องน้ำทำธุระเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ ตอนนี้เราก็เดินทางต่อนะคะ นี่เดินทาง ฝนค่อนข้างตกปรอยๆนะคะ ก็อากาศก็เย็นสบายดีค่ะ รถก็ค่อนข้างคล่องตัวนะคะ จุดมุ่งหมายของเราก็คือเดี๋ยวเราจะไปเช็คอินที่โรงแรมนะคะ ซึ่งเราดูใน Google Map เนี่ยคาดว่าน่าจะถึงประมาณห้าโมงตรงนะคะ เดี๋ยวเราถึงที่พักแล้วเช็คอินเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนๆคอยดูนะคะว่าเราจะพาเพื่อนๆไปทานร้านอาหารอร่อยๆร้านแรกที่ชุมพรที่ไหนฝากติดตามด้วยนะคะ ค่ะ และเราก็มาถึงที่พักเรียบร้อยแล้วนะคะ ชื่อชาลิชารีสอร์ทนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นมุมตึกนะคะ แล้วก็จะเป็นมุมแบบบ้านหลังๆนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็เปิดห้องนะคะ เป็นห้อง วี ไอ พี ห้า นะคะ ราคาตรงนี้ไม่รวมอาหารเช้า เก้าร้อยยี่สิบ บาท เดี๋ยวเราไปดูห้องพักกันนะคะ นี่ที่จอดรถหน้าห้องเลยนะคะ ห้อง วี ห้า เข้าไปดูในห้องกันดู ก็โอเคนะคะ รีบเข้ามาก่อนนะยุง ก็เรียกว่าห้องนี้เรียกว่าห้องห้องอะไรห้องห้องดีลักซ์หรือเปล่า ดีลักซ์เตียงใหญ่นะคะ วิวสวนนะคะ ก็ ห้องก็น่ารักนะคะที่ชุมพร ราคา เก้าร้อยยี่สิบ บาท โอ้ น่ารักเลยค่ะ วิวสวน ห้องกระทัดรัดดี มีเตียงนอน มีที่นั่งเล่นนะคะ ก็มีทีวี มีชากาแฟให้ โอ้ตู้เสื้อผ้า โอ้โห ดูคลาสสิกมากเลยค่ะ มีชุดคลุมให้นะคะ มีชุดคลุมให้สองชุดนะคะ มี มีชุดคลุมให้แล้วก็มีตู้เซฟให้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็ห้องน้ำ เดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำกันนะคะ โอ้ห้องน้ำก็น่ารักดีค่ะ ห้องน้ำกว้างขวางดีนะคะ โอ้โห มีอ่างอาบน้ำด้วยนะคะ ตรงนี้ราคา เก้าร้อยยี่สิบ บาท มีอ่างอาบน้ำให้ด้วย มี นี่ไดร์เป่าผมให้นะคะ ก็ มีของใช้ในห้องน้ำนะคะ ก็ดู โอ้โห มีมุมตรงนี้ด้วยนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครไม่อยากอาบน้ำตรงอ่างอาบน้ำก็จะมีมุมซีวิวตรงนี้นะคะ ที่อาบน้ำ โอ้โห ทำห้องน่ารักดีค่ะ ก็โอเคนะคะ ใครสนใจห้องพักนะคะ ชื่อโรงแรม ชาลิชานะคะ ชาลิชารีสอร์ทอยู่ที่ชุมพรนะคะ ราคาไม่แรงอยู่ในตัวเมืองชุมพรเหมือนกัน ก็แนะนำได้นะคะที่นี่ โอเค มีแอร์ มีอะไรก็ โอเคค่ะ ห้องโดยรวมราคาก็ไม่แรงมาก เดี๋ยวเราขอจัดของเก็บของกัน และเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปทานอาหารอร่อยๆร้านไหนต้องติดตามค่ะ ค่ะ ก็หลังจากที่เราเช็คอินเรียบร้อยเอาของไปไว้ที่ห้องพักเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ เราก็ได้ถามพนักงานนะคะว่าแถวนี้เนี่ย
เลี้ยวขวาเข้าสู่จรุญพัฒนา
มี ร้านอาหารใต้รสเด็ดแนะนำไหม เขาก็แนะนำนะคะ ชื่อว่า ครัวดีพร้อมนะคะ by เชฟโจหรือเปล่า อยู่ใกล้ๆจากโรงแรมไปแค่ แปดร้อย เมตรเองนะคะ เดี๋ยวเราไปลองดูนะคะว่าที่เคาน์เตอร์เขาแนะนำมาเนี่ย ที่พนักงานคนท้องที่เขาแนะนำเนี่ยว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามไปที่ร้านค่ะ นี่เรากำลังเดินทางไปนะคะ
อีกสี่ร้อยเมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
ค่ะ และแล้วตอนนี้ก็เวลาสองทุ่มครึ่งผิดแผนนิดนึงนะคะ ก็คือเราไปถามพี่ฟอนต์นะคะว่าย่านโรงแรมที่เราพักเนี่ยมันมีร้านอาหารอะไรที่อร่อยอร่อยแนะนำไหมอยากกินอาหารใต้เขาก็แนะนำร้านดีพร้อมนะคะ ซึ่งอยู่ใกล้ๆโรงแรมแค่แปดร้อยเมตรเอง แต่ปรากฏว่าพอเราขับรถเข้าไปปุ๊บวันนี้ร้านหยุดเลยนะคะ เราก็เลยมืดเลยไม่รู้จะไปตรงไหนก็เลย search ดูและทีนี้ร้านที่เราจะไปก็คือ ร้านแม่ไม้ ซึ่งก็อยู่ไกลจากที่พักไปอีกสามสิบกว่าโลซึ่งอยู่ริมหาด เราก็เลยขี้เกียจขับรถไป เราก็เลยขับรถวนไปเรื่อยๆ แล้วก็ search ดูนะคะ ปรากฏว่าเราก็ไปเจอร้านติ่มซำร้านหนึ่งนะคะ ชื่อว่าร้านเอ่ออะไรนะ เดี๋ยวนะคะ ก็อร่อยนะคะ ติ่มซำเขาชื่อร้านหอเจี๊ยะนะคะ หอเจี๊ยะแอทชุมพรนะคะ เป็นติ่มซำซึ่งเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงถึงสองทุ่มครึ่ง เมนูที่แนะนำของเขาเลยเนี่ยต้องเป็นหอยจ้อนะคะ หอยจ้อนี่อร่อยที่สุดเลยลูกละสี่สิบบาท แนะนำเพื่อนๆไปลองทานดู เดี๋ยวเราจะเอารูปมาให้ลงดูนะคะ ว่าหน้าตาติ่มซำของเขาเป็นยังไง ก็ราคาก็โอเคอะค่ะ อร่อย แต่ว่าถ้ามาร้านเนี่ยต้องแนะนำนะคะ หอยจ้อ ชื่อร้านหอเจี๊ยะแอทชุมพรนะคะ หอยจ้อต้องสั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย หลังจากที่เราทานติ่มซำเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ขับรถวนๆอยู่แถวในเมืองอะค่ะ แถวๆตลาด แถวตลาดกลางคืนตลาดนัดก็ได้ขนมมากินนะนะ ก็มีลูกชิ้น มีขนม มีฟรุตสลัดอะค่ะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราต้องขอปิดทริปก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นเช้ามาเนี่ย เราจะพาเพื่อนๆไปไหว้พระนะคะ ไปไหว้ เอ่อเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพร แล้วก็พาเพื่อนเพื่อนไปกินร้านอาหารร้านเด็ดร้านหนึ่งที่เราทำการบ้านมา แล้วก็เราก็จะขับรถไป ไหนนะ ระนองต่อยังไงเจอกัน อี พี สองนะคะ สำหรับวันนี้ขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย